วันนี้จะมาสอนวิชาชีพทำอะไรครับวันนี้
ข้าวมันไก่ค่ะ
ข้าวมันไก่ครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ไก่
ช่วงนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เรากำลังจะ
แล้วก็รากผักชี
ต้มไก่
อันนี้
อ๋ออันนี้ไก่
นี่ค่ะพี่กำลังล้างค่ะ
อ๋ออันนี้กำลังเตรียมวัตถุดิบนะครับ มีขิงนะครับ พริก กระเทียม ผักชี แตงกวา วันนี้น่าจะเป็นทำน้ำน้ำซุปนะครับครับ อันนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ
วันนี้เราอยู่ที่วัดตำหนัก
วัดตำหนักที่ไหนครับ
วัดตำหนักสวนขวัญค่ะที่แม่เหียค่ะตำบลแม่เหียค่ะ
ก็จากวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่เนาะ
เนาะ
มาร่วมทำ
หน่วย Fix It นะครับของวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่นั่นเองนะ
ข้าวมันไก่ช่วงเช้านะครับ
อันนี้ครูยุ้ยนะครับ
แต่ว่าพวกเราเวลาทำกิจกรรมแต่ละอย่างเนี่ยพวกเราต้องลงทะเบียนด้วยนะครับ ลงทะเบียน